เอาเป็นเวลาธรรมะ ธรรมะตอนเช้า เปิดทั้งสองเครื่องเลยงั้นมันไม่จูงกันมามันตัดคลื่นมันตัดไป ถ่ายทอดทั้งสองเครื่องเลยเอาปานนั้นนะวะ มันไม่เข้าใจง่ายๆแค่ธรรมะนี่อย่างนี้บ่นบ่อยเลย อารมณ์ จิตคือรู้ อารมณ์คือกายคือสิ่งที่จิตรู้ เห็นไหมเขาเถียงกันจารย์พันมาเถียงหลวงพ่อเห็นไหม บวชเป็นจารย์ยังไม่รู้เรื่องอะไร เป็นอารมณ์ของจิตทั้งนั้นแหละ จิตคือรู้ อะไรก็ตามในเมื่อจิตรู้ นั่นคืออารมณ์ทั้งนั้นทั้งนั้นเลย อารมณ์มันก็มันอารมณ์อยู่ที่ไหนอารมณ์ทางตานี่มันท่องบ่อยๆ ท่องเหมือนท่องปาฏิโมกข์อะไรยังที่รู้เรื่อง งั้นมันไม่เข้าใจว่าอารมณ์คืออะไรอารมณ์ทางตาอารมณ์ทางหูอารมณ์ทางจมูกอารมณ์ทางลิ้น อารมณ์ทางกายเห็นไหม อารมณ์มันเอาอะไรเป็นอารมณ์นี่แหละอารมณ์ บางคนก็ว่าปฏิบัติธรรมต้องเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์มันโง่จะตายหน้าหัว คุณถึงพระนิพพานแล้วเหรอคุณยังจะเอาพระนิพพานเป็นอารมณ์ คุณเอาอะไรมาพูด พูดแบบโง่หรือพูดฉลาดนั่น มันสอนกันดอกอาจารย์เป็นนั้นเอาอารมณ์เอานิพพานเป็นอารมณ์ <laughs> บ้าเอ้ยอย่างนี้ มึงอรหันต์เหรือมึงยังจะเอานิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้นะ ไม่รู้เรื่องอะไร คนเชื่อก็เชื่อเชื่อเร็วนัก นี่ว่าเก่งก็ว่าอาจารย์นี่เก่งเหรอ สอนให้ลูกศิษย์เอานิพพานเป็นอารมณ์บาง หน้าหัวจะตายนะ นี่คือคนไม่รู้เรื่อง อาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องเออลูกศิษย์ก็ไม่รู้เรื่องเชื่อเร็วนัก เชื่อแบบไม่มีหัวคิด เขาว่าไงก็เชื่อเอา เชื่อเอา ทำไมถึงโง่นักแท้ให้เขาจูงจมูกได้ จะพวกมีเขาตัวจึงจูงได้ตัว เห็นไหมเขา คุณมีเขาเหรอให้เขาจูงได้ง่ายปานนั้น เอากำหนดเอานิพพานเป็นอารมณ์เพิ่นว่าเชื่อปุ๊บเลย โฮเฮโลไปทั้งบ้านทั้งเมือง ไปเลื่อมใสอาจารย์นั่นคิดว่าอรหันต์ จะให้ทุกจิตเอานิพพานเป็นอารมณ์ เห็นไหมฉลาดหรือโง่ลองดูตัว ตัวนี้นี่เวลาตีละครั้งเราไม่มานี่ฉลาดหรือโง่ นี่แค่นี้แหละ ตีสาม เป็นอย่างนี้หลายองค์ใช่ไหม องค์ที่หนีไปเรื่อยๆก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม เห็นนี้ใช่ไหม เนี่ยไม่ตอบเองมันเข้าข้างกันนี่แหละเราคิดกับอาจารย์ ปกป้องอาจารย์ไว้ที่นี่ พวกเขาจะว่าอาจารย์เลยเป็นกันชนให้ตรงปกไว้ป้องไว้ อย่าให้ใครมาว่าอาจารย์กู อาจารย์กูต้องนอนนั่นถึงเวลาฉันนั่นน่ะ จึงมานั่งคัตบาท หยะพุ่งใส่ซ้ำเออก่อนนั้นก็เอาผ้ามารัดพุงไว้ใช่ไหม เอาเทปรัดพุง พอจะกินแล้วก็เอา ดึงพุงควกควกนั่นอาจารย์เจ้าเป็นสันแม่นบ่ เฮ้อก่อยมาขั้นแขวแห้งตัว นั่นบอกอาจารย์จังสันบอก หวยห้ามันก็โง่ก็ทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์แต่ มู่จังยังตัวเอง ตัว ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์เป็นว่าโอ้ย ค่อยมาขั้นแขวแต่เด้อลูกศิษย์กับอาจารย์เจ้า เอาแน่นั่นบอกเป็นอาจารย์ อารมณ์ของจิตทั้งนั้นแหละอารมณ์ของจิต อารมณ์มันเป็นเรื่องเกิดดับเนี่ยผู้อย่างนี้มันก็จะรู้ถ้าไม่ใส่ใจจริงๆถ้าไม่มีปัญญาจริงๆไม่เข้าใจหรอก จิตมีลักษณะเกิดดับอารมณ์มีลักษณะเกิดดับนี่อย่างนี้ มิตรที่แบบนี้เขาอย่างหัวตัว ขนาดตีสามลุกมาเด้อตัวนี้ยังมูจัก มันจะไปสอนนี่อย่างปานนั้นมันเรียกมูจักทีบอย่าง ที่มึงรู้เรื่องปานนั้นมันก็วิเศษตัวนั้น ตีสามเป็นจิตวัดเด้อมาแต่หลวงบูชาเพิ่นเด้อ ถ้าเคารพหลวงบูชาเริ่มใส่หลวงบูชาก็ให้เกียรติท่านเด้อมาเด้อ ยำเกรงท่านเด้อท่านตัว นี่เตี้ยข้างมิตรที่ดีลูกศิษย์ไปเอิญยังมิตรที่ดีอีก ดีบดีลูกศิษย์จะไปนอนเป็นหมู่อาจารย์หักอาจารย์ อาจารย์ไม่มีเพื่อนนอนจะไปนอนด้วยกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลูกศิษย์ก็ไปนอนกับอาจารย์เพราะว่าโอ้อาจารย์เด้ เอาใจอาจารย์ใช่ไหมล่ะ ถ้าไปปลุกอาจารย์มาก็อยากกลัวอาจารย์โกรธ ทำไมอาจารย์จึงจะดีใจก็ไปนอนเป็นเพื่อนนะอาจารย์ก็ดีใจท่านแหละบัด ทีละครั้งก็ไม่มาตอนมามาตอนไหนมาตอนคัดธรรมาสีฉันพุ่น นั่นลูกศิษย์ก็ทำตามบัดอาจารย์จึงจะจึงจะรักลูกศิษย์ พอลูกศิษย์ทำตามอาจารย์เอางั้นเหรอ โอ้ กูมาขั้นเขียวแห้งไปแล้ว ยุคสมัยนี้มันก็ ปัญญาแนวนั้นเลย จังสิ ท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ไปหรอกโยมมือกันได้ป่ะเนี่ยเขากันไปครับลองซ่องลองซ่องโหลด อาจารย์องค์นั้นนะจังดีขึ้นมาหรอก อาจารย์องค์นั้นนะเหลื่อมใสเพิ่นว่าหรอกเป็นแต่เหลื่อมใสโยมเพิ่นก็ได้ อาจารย์องค์นี้บอกเขาตาเราไม่แต่หายว่าท่าน ไม่สิไปเหลื่อมใสว่าท่าน ปากออกหายโลดอาจารย์อยากสิคอยพ่อเหลื่อมใส ว่าท่านเนี่ย เออ แม่นบ่ แต่ว่ามันเทียงมา อาจารย์ต้องดีๆตัวคอยจังเหลื่อมใสว่านี่ยังโง่มีแต่หาย มีแนวสิผิดมีแต่แนวสิบ่ถือกว่าท่าน อาจารย์นี่เราคอยบ่เหลื่อมใสคอยบ่ศรัทธาว่าท่าน ไปอย่างที่เด้อะไรโยมก็ดี มนธรรมดาเลย มันอะไรของเรามันเป็นยุคเป็นสมัยเป็นกระแสอะไรก็ไม่รู้มันมันเป็นมาแล้วเห็นอยู่ ทนโทษเห็นทนโทษเลยจำตาจำเจอย่างนี้นะ รักกันพูดนัวหัวมวนน้ำกันไปน้ำกันลองซองลองซองโลด โยมกับอาจารย์เพิ่นนั้น บึงเป็นนักคิดหรือเปล่าเป็นนักสังเกตการหรือไม่ บ่จักอีกสื่อเบื่ออยู่อีก โอ้ย ผมไปจักเทศแนวใดวัดวิธีเทศอย่างนี้นะ อารมณ์ของจิตคนไม่ตายคนตื่นมาตื่นขึ้นมามันมีจิตจิตคือรู้นี่ อารมณ์คือสิ่งที่จิตรู้อะไรก็ตาม จิตรู้อะไรในขณะนั้นในเวลานั้นนั่นเป็นอารมณ์ของจิตทั้งนั้นตัว จะไปแยกยังไง แยกจิตจากอารมณ์ ก็คืออารมณ์นั้นยังไม่เกิดนะมันแยกในตัวของมันนั่นมันจึงตรงตัว ในว่าจิต อยู่กับอารมณ์ไหนจะไปแยกยังไงนั่นมันโง่ตัวนะ ตัวเองโง่ยังไม่พอยังไปสอนให้คนอื่นโง่ตามนั่นเห็นไหม ไม่ถูกต้องสอนอย่างนั้นไม่ถูกต้องไม่เป็นสัจธรรมไม่เป็นความจริงเป็นไปไม่ได้ด้วยอย่างนี้นะ มันขัดกับสัจธรรมขัดกับความจริง ในขณะจิตอยู่กับอารมณ์อะไรจะไปแยกยังไง คิดหรือเปล่ามีหัวคิดมีแต่หัวเชื่ออะไรอย่างนั้น หัวคิดไม่มีหรอก มันแยกในเวลามันไม่มีจิตนั่นนะ ถ้าเธอไม่มีจิต เรื่องมันก็จบกันเนี่ยภาษาก็ว่างี้แหละ นี่มีพระองค์หนึ่งมีมีนิทานอยู่มีประวัติอยู่ พระองค์นั้นอยู่กุฏิเปลี่ยวๆอยู่ใกล้ทุ่งนานะใกล้ๆทุ่งนาภาวนาอยู่ผู้เดียว เหมือนว่ากุฏิอยู่ อยู่ไกลห่างไกลเพื่อนนะอยู่ใกล้ทุ่งนา ไอ้หญิงสาวมันร้องอยู่ทุ่งนามัน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือดำนานี่ลกกาดำนานะ มันมีคำหนึ่งสะดุด ถ้าเธอไม่มีจิตเรื่องมันก็จบกันอย่างนี้เนี่ยพระองค์นั้นบรรลุเลยบรรลุอรหันต์เลยอย่างนี้นะ มันเข้าถึงจิตถึงใจถ้าเธอไม่มีจิตถ้าไม่มีจิต เรื่องมันก็จบ มันทะลุไปมันเหมือนกับไอ้ อุปติสสะฟังกับอจชิเนี่ยฟังนิดเดียว ก็ได้บรรลุธรรมเพราะว่ามันสะดุดมันปะทะมันกระทบมันตรงกันนะ มันเหมือนกับฟ้าผ่าเห็นไหมฟ้าผ่ามันฟ้ามัน ร้องหือว่าถ้ามันมันผ่ามันลงถึงจุดไหนจุดนั้นแหละอันตรายจุดนั้นแหละพังเลย เห็นไหมมีข่าวปีนี้มันผ่าฟ้าผ่าวัวตายทั้งเป็นแถวเลย สองสามตัวตายแล้วนี่ระนาดอยู่ใกล้เราเนี่ยอยู่แถวบ้านเราที่สื่อที่เกตเกตเห็นไหม ดูข่าวไหมเนี่ยฟ้าผ่ามันลงอยู่ไหนมันก็ตายเรียบเลย เช่นกันพระ ที่มันสะดุดธรรมะที่มันตรงกันได้บรรลุเลยอย่างนี้ เหมือนกับว่าถ้าเธอไม่มีจิตเรื่องมันก็จบกันอย่างนี้นะ แทนที่จะบรรลุธรรมเพราะอาจารย์เทศ เพราะหญิงสาวมันร้องอยู่ทุ่งนาพระ เอาหญิงสาวนั้นเป็นอาจารย์ คำเดียวว่าถ้าเธอไม่มีจิตเรื่องมันก็จบกันเท่านี้แกบรรลุอรหันต์เลยอย่างนี้นะ นี่ประวัติ ประวัติท่านว่าไว้ว่ามา เราก็เลยว่าตามเอามาเทศลองดูวันนี้นะ เรื่องนั้นนั่นคือตัวอย่าง นั่นคือประวัตินั่นคือความเป็นมาอย่างนี้มันว่าอะไรอย่างนี้จะว่าคำไหน นั่นคือข่าวข่าวในอดีตกาลนานมาแล้วอย่างนี้ก็ได้ จะใช้คำไหนใช้แบบไหนอย่างไร เนี่ย มันแทงทะลุถึงความรู้สึกที่มันตรงกัน มันก็ได้ทำ เหมือนกับ อุปติสสะอุปติอุปติสสะคือพระสารีบุตรนั่นแหละแต่ก่อนชื่อว่าอุปติสสะ ในขณะที่แสวงหาโมกขธรรมแสวงหาอาจารย์อยู่ ไปเจอพระอัจฉริเถระกำลังบิณฑบาตออกจากบ้านแล้วก็ บอกว่า เราเป็นผู้ใหม่ในศาสนาไม่รู้อะไรมากหรอก พระศาสดาของเรา มีอุดมการณ์สอนบ่อยพูดบ่อยว่า ธรรมทั้งหลายเกิดเพราะเหตุ ถ้ามันจะเกิดอะไรก็เกิดมีเหตุท่านจะดับก็ดับเหตุนะ ท่านนี้โอ้พ่อท่านอาจารย์ขอบคุณมากขอบคุณมากนี่เห็นไหม บรรลุโสดาบัน ยังไม่ถึงอรหันต์ก็โสดาบัน รู้ทางเลยแจ้งจังบางเลย สารีบุตรแจ้งจังบางอุปติสสะ ไม่ใช่โกริตะโกริตะคือชื่อพระโมคคัลลาอุปติสสะคือชื่อพระสารีบุตร นั่นนั่นท่านพระอาจารย์ยุทธกำลังแกะในก้อนหินนั่นจึงสมชื่อว่าอาจารย์ซะด้วย เขาทำเป็นเขาแกะเป็น เอาสกัดมาเอาหินเจียมาค้อนปอนนวลลงนั่นจะเอิญอาจารย์อาจารย์คือผู้ทำเป็นผู้ทำได้ นี่อาจารย์นอนนะบอก มีทีวีหมออาจารย์เจ้าโอ้ โง่เอ้ย ผมบอกเดี๋ยวบอกเพิ่มหมื่นคอยว่าโง่เอ้ย นี่ยังสมความบอกตัว องค์สันบอกเป็นอาจารย์ โง่เอ้ยโง่เอ้ย ตัว มันฉลาดนี่โง่ตนตัวเนี้ย คนนอนเป็นอาจารย์นอนมันสิได้อยู่ได้กินอย่างคนนอน เพราะแต่ว่าได้เวียกได้งานนี่ฮอดได้อยู่ได้กินมันก็อยู่กินบ่ได้กันคนนอนพระนอนคือกันเข้าใจบ่ โง่เอ้ย ตัว เท่านี้ก็ยังบ่ฮู้จักเท่านี้ก็ยังภาวนาบ่ โง่เอ้ยตัว คนฉลาดยังไงคนโง่ยังไงก็รู้ส่วนตัว ทำไมต้องโง่วะ ลูกศิษย์พุทธเจ้าไม่ต้องโง่ลูกศิษย์หลวงพ่อชาไม่อยากจะโง่เดียว มันขายหน้า ไปโง่มันขายหน้าหลวงพ่อชาอย่างนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อชาต้องฉลาดอย่างนี้ได้ไหม ลูกศิษย์พระเจ้าฉลาดรู้แจ้งเห็นจริงตามเป็นจริงอย่างนี้ได้ไหม ลูกไปอ้างเองพระเจ้าแล้วโง่โง่คุณจะบาปเลย ไปอ้างเอาคนฉลาดมาเป็น อาจารย์ตัวเองโง่อยู่ ถ้าจะอ้างก็ปฏิบัติตามท่านตัวรู้ตามท่านเข้าใจตามท่าน จึงจะสมอ้างตัวนี่มันไม่สมอ้าง อ้างคนนั้นเป็นอาจารย์อ้างคนนั้นเอออ้างอ้างคนนอนเป็นอาจารย์มันสมนี่ สมอ้าง ลูกศิษย์มันก็มักนอนเหมือนกันลูกศิษย์ก็ชอบนอนเหมือนกันก็เลยอ้างอาจารย์อาจารย์นอนเป็นอาจารย์นั่นสมอ้างอย่างนี้สมอ้าง เข้าใจไหม ไปอ้างเอาหลวงพ่อชามาเป็นอาจารย์มันไม่สมอ้าง จะไปอ้างเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นอาจารย์มันไม่สมอ้าง เข้าใจไหมฟังออกไหมภาษาเนี่ย ตัว รู้แจ้งเห็นจริงในภาษาไหมมีนิรุตติภาษาไหมเนี่ยแตกฉานไหมรอบรู้ไหมตัว อารมณ์ของจิตไม่ว่าพระหรือโยม ถ้าตื่นขึ้นมามันกินอารมณ์จิตคือรู้รู้มันรู้กับอารมณ์อย่างนี้ มันรู้เฉยๆไม่ได้อย่างนี้นะเพราะว่าธรรมทั้งหลายเกิดเพราะเหตุนี่ อาจจะใช่ว่าไว้ถูกของท่าน ถ้าไม่มีเหตุมันจะรู้ได้ไงมันรู้เพราะเหตุนี่ เหตุคือ อารมณ์อารมณ์กับจิตนะมันเป็นคู่กันนะ มันอยู่ด้วยกันนะ อารมณ์ไหนในขณะนั้น จิตอยู่กับอารมณ์ไหนอย่างนี้นะ อยู่จิตในขณะนั้นเอาใครเป็นเพื่อนอย่างนี้นะ เอาใครเอาใครเป็นแฟนมีแฟนไหมอย่างนี้ ไม่มีแฟนอยู่ผู้เดียวไม่ได้ต้องมีแฟนอย่างนี้นะถ้าเป็นภาษาเด็กวัยรุ่นอย่างนี้นะ ต้องหาแฟนมาเป็นเพื่อนหาเพื่อนมาเป็นแฟนแฟนก็คือเพื่อนนะโน่นถามอาจารย์นั่น สอนภาษาอังกฤษตัวนั้น นั่งอยู่โกอยู่คนเจ้าบัว ขาวหมาบหมาบอยู่เจ้ายังดำขี้ดีอยู่นี่ เจ้าบัว โอ้ยไปจักอยู่ภาษายังไง คอยบอกบัดสุภาษาแล้วคอยขั้นแขวแห้งไรแม่นบ่ คอยเลือใจหลาย ยังจะบอกไปถึงโอ้ยคอยไม่คอยเลือใจหลายว่าท่าน ลูกศิษย์คอยมันไม่แต่ผู้โง่โง่แต่ว่าท่านคอยเลือใจหลายคอยก็บอกหลายภาษาแล้ว คอยบอกทุกรูปแบบแม่นบ่ เพียงบอกไปทุกทีบอกโอ้ยคอยมันคอยเลือใจว่าท่าน เลือใจถูกคิดคอยมันไม่แต่ผู้งงโง่มันเป็นแต่สั่งคอยก็เลือใจหลายว่าท่านว่าสิฟังได้บ่ อย่างงี้บ่ เป็นตัว คอยอยากให้มันฉลาดนะจังว่าคอยบอกไปทุติบ่ ที่ฉลาดบ่ ขั้นบึงกันนะว่าเนียงบึงกันนะว่า เชือดบึงกันนะเฉือนบึงกันนะ ถากถางบึงกันนะเพราะฉะนั้น ถ้ามันเป็นอย่างไรวะ เอามาถากบึงเอามาถางบึง คือเอาไม้มาบักพระถากพระถากไปอย่างไรมันเห็นบ่เป็นก็บ่เป็นพระมุนอุยปุยบ่เป็นพระเลย เหตุบ่เป็น คันมันก้อนหินก็เอามาแกะสลักก้อนหินเป็นพระก่อนว่าซั่น แกะจะมุนอุยปุยมุนหมดบ่มีก้อนหินเลยว่าจะเป็นพระบ่เป็นเป็นก้อนหินมุนกว่าเก่า หินคนบ่เป็น แกะพอได้ยังมุนไปหนาเพราะมันบ่เป็น มันไม่เป็นเข้าใจไหม เช่นกันเอาไม้มาบักเป็นพระก็บ่เป็น มุนอุยปุยเต็มซื่อ เอาหินมาสกะเป็นพระแกะสลักเป็นพระมันก็บ่เป็นหินมูลอุยปุยเต็มไปเสียดายเงิน ซื้อมาก่อนละหมื่นสองหมื่นก่อนละห้าพันอย่างนี้เป็นต้น เอาไม้คนแกะบ่เป็นมันก็มุนเต็มซื่อเข้าใจว่า วิ่งตัวต่อ ถ้า ถ้าหลับนั่นเมื่อหลับนั่นแหละจิตจึงจะไม่มีอารมณ์กินเนี่ยพี่มันเป็นธรรมชาติของมันเนี่ย หรือถ้าตายอย่างนี้นะ ยิ่งใหญ่ยิ่งคือตายตายนั้นมันไม่มีจิตเห็นไหม ถ้าไม่มีจิตเรื่องมันก็จบกันอย่างนี้ ไม่มีเรื่องเออไม่มีเรื่องถ้าไม่มีจิต ถ้าไม่มีจิตเรื่องมันก็จบกันจบหมดเลยอย่างนี้ เช่นอะไรเช่นคนตายเห็นได้ง่ายเช่นคนตาย เรื่องมันจบกัน เอาไฟไปเผาก็มิดชีดี บ่ห้องโอยห้องบ่ข้างบ่เตียงบ่โดดออกจากหีบจากโลงเลยนะ นั่นคือมันไม่มีจิตเรื่องมันก็จบกัน เออเอาไม้ไปตีก็สร้างไม้ไปแท่งก็สร้างเอาไฟไปเผาก็สร้างมิดชีดี เรื่องมันก็จบกันถ้าไม่มีจิตถ้าเธอไม่มีจิตเรื่องมันก็จบกัน มันสะดุด มันลึกซึ้ง พระองค์นั้นก็เลยได้บรรลุอรหันต์อย่างนี้นะ หรือถ้าไปเทียบกับ พระเรานี่นะไปชักบังสกุล นี่ให้ให้พระเบิ่มกำลังให้พระเบิ่มพระเบิ่มท่องเด้อวันนี้ ท่องยังไม่จบผมบอกให้ท่องท่องมันได้ตลอดเด้อ สัพเพสัตตามรันติจะมรังสุจะมริสเรตะเทวหังมริสามิ นัตถิเมเอตสังสโยนท่องเด้อเบิ่มเด้อ ครับแม่ เออครับค่อยๆเด้อเพิ่นจีข้านเพิ่นบ่อยากท่องแม่นบ่ล่ะ ครับผมบ่ซั่นคือทหารนี่มันยังไง นะคันครับนี่ครับคือสิตายนี่ก็ คนคนที่บ่ลมหายใจ ครับครับ ออกด้วยลมฟ้าๆจะมันว่าครับหรือบ่ว่าครับ ว่าซั่นแม่นบ่นั่นมันคนไก่ที่ตายนะนั่นครับเนี่ยนะ ครับแบบ เข้มแข็งครับครับผม ว่านี่คนมีกำลังเข้มแข็งบึกบึนอดทน องอาจกล้าหาญชาญชัยตัว เห็นบอกกล้าหาญชาญชัยหลวงตามหาบัวพูดบ่อยเลยครับนี่ มันกล้าหาญชาญชัยว่า แม่นบ่ เฮ้ยมีสี บ่หยังก็บ่รู้จักฟังดอกซั่น บ่รู้จักอายคนบ่มีหิริบ่มีโอตตัปปะจบ เมื่ออย่างนั้น มันสิกล้าหาญชาญชัยหยัง มีแต่สิตายอันนี้คนนี้นะ ตาก็บ่เมินนี่คนที่ตายตาก็บ่เมิน เว้าก็บ่แห้ง อ้าปากกินข้าวก็บ่ได้ อ้าปากกินน้ำก็บ่ได้เอาน้ำกรอก ก็สิบ่ลง อ้าปากกินข้าวก็บ่ลง ยำข้าวก็บ่ได้นะคนใกล้สิตายตอนนี้นะ คนที่เป็นไปทางหน้ามันขึงขังตึงตังพึงเบยตัว กล้าหาญเบิกบานตัว นี่ อ่อนลงเดือนมันคนจะตายตัวนั้นยังบ่ ขนั่งก็ก้มก็ซ้อ ตาก็บ่มืดลบข้อก็ตกลงก็ซ้อลงก้มลงหาเมืองนรก บ่เบิดบ่เจิดขึ้นเบิ่งตะเว้นก็ขึ้นน้ำเขาล่ะ เบิ่งดาวเดือนเดือนน้ำเขาก็เบิดหน้าขึ้นตัวมันจึงสิเห็นมันจึงสิหูแจ้ง ก้มลงตัวก็ เบิ่งหำเจ้าของหมดลุทะลุลงผุดก็เบิ่งนรกพุ่นแล้วเนี่ยนะคันนั่งกรรมฐานก้มกุศลน่ะ ตอนนี้มันก็ยังบ่คิดน่ะ หัวคิดเอาไปไว้ใส่ เนาะ ไม่งงไปถึงใดกัน หัวคิดเอามาใส่ไปไหมยังสิใส่ย่ำใด ฮะ หัวคิดหัวคิดว่าเป็นหัวจักเทียบมันยังไม่เป็นหัวคิด เด้อ จักที่เทศแบบไหนเขาเทศมันหลายแบบนะจังนั้น เทศแบบไหนก็ซื่อเลืออยู่แบบนั้นอย่างนี้ ฟังหมดเด้อแต่บ่เชื่อความผมแต่บ่แม่นซะละ เบ่งสันต่อ เพราะอารมณ์ของจิตอารมณ์ก็เกิดดับจิตก็เกิดดับ ถ้าจิตไม่เกิดดับมันนอนไม่หลับดอก นะ ถ้ามันหลับจริงๆคือเวลานอนหลับ <coughs> ดับ เนี่ย <coughs> อารมณ์ก็อยู่ที่อารมณ์จิตก็อยู่ที่จิตถ้ามันยังไม่ตายนะ เขาก็บอกว่าติดจิตตกภวังค์ว่าซั่นก็ชื่อมันสื่อมัน ตกภวังค์โมจักก็ไปหาเอาภวังค์อยู่ในนอกว่านี่ไปภวังค์ก็ไปถึงจิตไปตึงแหไปวังไหนหรอไปวังนั่นแหละว่าซั่น ยามนี้น้ำมันขาดวังเลยน้ำมันบ่ไหลตลอดวัง ไปวังไหนล่ะตึงแหว่าซั่นคุณสมมติว่าคือวัง เซเซบายนี่เห็นไหมน้ำนี่มันขาดวังน้ำมันขาดวัง ไปตึกวังผลวังเพวันไปพาป่าไปตึกป่าวังวัน ตกจิตจิตตกภวังค์เพิ่นว่าดอก ถ้าบอกเข้าใจก็โอ้คือเก่งที่จิตตกภวังค์ว่าซั่น โอ้ยมันที่เก่งอย่างจิตตกภวังค์มันก็คือน้ำคอนน่ะมันใกล้จะตายแล้วจิตตกภวังค์ จังสิว่าสิกล้าว่าว่า เฮ้อ มึงนั่งซื่อย้อนบ่ มึงมีหัวคิดปัญญาหยังบ่ ว่าตัวไหนยังซื่อบื้ออยู่นี่ หัว เด้อ ตกภวังค์ก็คือป่าอยู่ในวังมันขอนอะไรได้นะมันใกล้สิตึงแหก็ละตัว วันปั๊มแลนไม่แลนไปแลนวนวนไปวนมาเดี๋ยวก็ถึงแหเข้าจนได้ตัว เพราะมันอยู่ในวังเนี่ยมันบ่มีทางไกลแลน วนเวียนอยู่หั่นนั่น จิตดีสมุติจิตตกภวังค์เพิ่นใกล้จะตายแล้วตัวนั้นตัว หัวคิดบ่มีมันก็ไปเสือเขาตะเพิดตะเพิดไปตัว มันอนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโนปจิตตวานิรุชันติเตเจตังอุปสมโมสุโขการเข้าไปสงบระงับสังขาร นี่ สังขารคือการปรุงแต่ง สังขารก็มุจักอีก มันปรุงแต่งเป็นบ่เอาไฟเผาน่ะมันปรุงแต่งบ่เป็นมันจึงโดดออกจากโลกบ่ได้ ถ้ามันยังมีสังขารคือความปรุงแต่งอยู่เวลาเขาเผาไฟมันก็เต้นออกจากโลกส่วนตัว นั่น เพราะการเข้าไปสงบระงับสังขารเป็นสุขอย่างยิ่งสุขแล้วไฟใหม่มันก็เฉยได้ สุขบ่สุขก็บึงขึ้นบึงเอา แม่นบ่ คนถือไฟเผานั่นนี่ยายนอนเผาไปไว้เห็นบ่บ่เห็นแกเต้นเขาโยกโค้งเคียงออกมา นั่นล่ะไปสงบระงับ สังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสุขอย่างยิ่งแล้วไฟเผาก็บ่ตื่น เผารอดเผาข่อยข่อยบ่คือเจ้าดอกจังซี่นะ เจ้าไฟเผาในยันได้โดดโลดนะท่าน ข่อยนี่เฉยเผารอดเผาข่อยเป็นหยังเจ้าจงเฉยข่อยเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายแล้วเป็นสุขอย่างยิ่งว่าซั่นแม้แต่ไฟเผาข่อยก็บ่ตื่นว่าซั่น แปลจังซี่ได้บ่เข้าใจจังซี่ได้บ่รู้จังซี่ได้บ่ฉลาดจังซี่ได้บ่ บวชมาให้หยังให้กินข้าวชาวบ้านเบื่อซื่อนี่ โอ้ยความรู้ความฉลาดอีหยังนี่ ฮะ ฮะเอาแล้วพ่อ